สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศนะครับผมวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็มีข่าวสารจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ณตอนนี้นะครับผมที่ทางรางวัลที่สุดแห่งปีของไทยรัฐเนาะ ไทยรัฐอวอร์ดนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมที่เขาได้เปิดให้ร่วม เสนอรายชื่อในกิจกรรมนะครับ ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพื่อร่วมเฟ้นหาที่สุดแห่งปีในแต่ละสาขาทั้งหมด สิบสอง สาขา ครอบคลุมตั้งแต่ข่าวเด่น บุคคลสำคัญไปจนถึงศิลปิน และกระแสยอดนิยมแห่งปีนะครับผม สิบสอง สาขาก็จะมีข่าวที่สุดแห่งปีนะครับ บุคคลที่สุดแห่งปี ข่าวฮอตที่สุดแห่งปีครับ แล้วก็มีองค์กรขับเคลื่อนสังคมแห่งปีครับ ผู้นำองค์กรแห่งปี นักแสดงแห่งปี คู่จิ้นชายชายแห่งปี คู่จิ้นชายหญิงแห่งปี แล้วก็มี Rising Star แห่งปี คนดังที่สุดแห่งปี T-Pop แห่งปีนะครับ และสุดท้ายคือลูกทุ่งหมอลำแห่งปีครับ อ่ะ และในตอนนี้นะครับเห็นบอกว่า สี่ รายชื่อนะครับ ที่ถูกเสนอเข้าไปมากที่สุดในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีเนี่ย ก็จะมี อ่าน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับผม มีน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็มีน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับ สี่ รายชื่อนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเข้ารอบชิงแน่นอนนะครับผม แฟนคลับแฟนเพลงก็ร่วมเสนอรายชื่อกันเข้าไปเยอะมากๆครับ แต่ล่าสุดครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้แล้ว ทีนี้ไปเสนอรายชื่อต่อไม่ได้ ใครเป็นแบบนี้บ้างไหม เราไม่รู้ว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร หรือว่าการเสนอรายชื่อสิ้นสุดลงแล้วหรือก็ไม่น่าใช่นะพี่น้องครับ ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าเขาเลือกอ่ามีกรอบเวลาบังคับเนาะ มีกรอบเวลาให้ร่วมกิจกรรมนะครับ เสนอรายชื่อไทยรัฐที่สุดแห่งปีเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ้นสุดการเสนอรายชื่อนะครับ ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้เขายังไม่ปิด การเสนอรายชื่อนะครับ อ่า ทีนี้ ช่องทางการเสนอรายชื่อนะครับผมของทางไทยรัฐเนี่ย เขาก็จะเปิดให้เสนอรายชื่อได้ทางระบบ ไทยรัฐโพลผ่านลิงก์ของ ไทยรัฐอีเวนต์ฮับนะครับ อ่า ก็คือเป็นลิงก์นี้แหละครับ คือตามหน้าเพจหรือตามหน้าเว็บไซต์เนาะเขาจะเขาเขาก็จะมีพามาที่ลิงก์นี้นะครับเพื่อที่จะให้เข้ามาร่วมกิจกรรมเสนอรายชื่อนะครับทั้งสิบสองสาขาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยพี่น้องอะ พี่น้องแฟนคลับนะครับดูกันนะว่า ดูนะครับว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยปกติเราจะมาเสนอรายชื่อของศิลปินในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีใช่ไหม เราเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยอ่ะเรากดที่นี่ปุ๊บ เป็นแบบนี้หมดเลยครับผมใช้โทรศัพท์หลายเครื่องก็เป็นแบบนี้นะครับผมลองย้ายอ่า ย้ายแอปพลิเคชันเนาะอันนี้ผมใช้ใน Safari นะครับของทาง iPhone ผมจะลองไปที่ Chrome นะครับของทาง Google ดูว่า จะมีปัญหาไหมเข้าได้ไหม เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น การเสนอรายชื่อเนี่ย เป็นอะไร ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็ ถ้าเขายัง เปิดให้เสนอรายชื่อต่ออยู่หรืออาจจะเป็นทางเว็บไซต์มีปัญหาไหมหรือยังไงอ่ะก็ต้องมาดูกันแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของทางศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับผมใครที่ฟังอยู่ในตอนนี้เนาะ ใครที่ฟังอยู่เนี่ยมีปัญหาเหมือนบ่าวโจ้ไหม อ่าหรือว่าใครโหวตได้หรือใครโหวตไม่ได้ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ ส่วนตอนนี้สำหรับตอนนี้ แฟนคลับของทาง ศิลปินลูกทุ่งหมอลำของเราเนี่ยโห เสนอรายชื่อกันเข้าไปอย่างถล่มทลายเลยและหนึ่งรายชื่อที่มาแรงอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับก็คือน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมครับ น้องใหม่มาแรงจริงๆครับอายุสิบสามปีแต่ เข้ามา อ่า มีชื่อเสียงในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ย ด้วยการประกวดร้องเพลงนะครับในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับซึ่งน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยก็สามารถ ทำสถิติไปได้ถึงหกสิบแปดสมัยนะครับผมถือว่าเป็นแชมป์อันดับสองของดวลเพลงชิงทุนในในตำนานเลยนะ ตำนานของรายการดวลเพลงชิงทุนเนี่ย กีตาร์นิพาพรครับก็คือเป็นแชมป์สูงที่สุดหนึ่งร้อยห้าสมัยตอนนั้นน้องกีตาร์ก็ได้สละแชมป์เนาะอ่าแล้วอันดับที่สองนะครับที่เป็นแชมป์ยาวนานเนี่ยก็คือน้อง ต้นข้าวสุปรียานี่แหละครับเป็นแชมป์ถึงหกสิบแปดสมัยถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆและแฟนคลับแฟนเพลงของน้องต้นข้าวก็เยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ถามบ่าวโจ้กันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่ามีวิธีเข้าไปเสนอรายชื่อไหมเสนอตรงไหนบางทีพ่อพ่อแม่แม่ของน้องต้นข้าวเนี่ย อ่า ทำไม่ได้ทำไม่เป็นไม่รู้ว่าต้องเข้าไปตรงไหนแต่ทีนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ว่าวันนี้ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย จะมาอัดคลิปพาพ่อพ่อแม่แม่ทำนี่แหละ เสนอรายชื่อลูกสาวนี่แหละ ลูกสาวแห่งชาติเนี่ย แต่เข้ามาแล้ว เอ๊ะ เป็นแปลกๆ ยังไง เนี่ย มันก็อยู่หน้านี้เหมือนเหมือน เหมือน error หรือว่าอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ คือปกติอ่ะ จะเป็นหน้านี้นะครับ ปกติจะเป็นหน้านี้นะ ทีนี้การเสนอรายชื่อของเราเนี่ย เราก็จะกดเข้าไปที่อย่างสาขาลูกทุ่งหมอลำเนาะ เนี่ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เนาะ ก็รอดูกันก่อนนะครับว่าจะมีการอัปเดตหรือว่าประกาศหรือแจ้งอะไรจากทางไทยรัฐ ที่สุดแห่งปีไหมเนาะ อ่า เดี๋ยวนะ ผมขอเข้าไปดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันหน่อยว่าที่อื่นเป็นไหมอืมโอเคพี่น้องครับ อ่ะ โอเคครับ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับ ก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผม ถ้าอยากจะเช็คคิวงานของศิลปินแต่ละท่านนะครับ ว่ายังทำการแสดงตามปกติไหมก็ให้เข้าไปเช็คที่หน้าเพจ เพจหลักเนาะ เพจหลักของศิลปินแต่ละท่านได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการแจ้งอยู่ เพราะว่าจะมีบางงานหรือว่าหลายๆงานก็มีประกาศยกเลิกนะครับ แล้วก็มีหลายๆงานก็ยังทำการแสดงต่อไปนะครับนะครับ วันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ออกมาแจ้งข่าวสารนะครับผมเรื่องราวของการเข้าไปเสนอรายชื่อนะครับ ที่ผมเข้าไปเช็คล่าสุดแล้วเหมือนจะมีปัญหาหรือมีการขัดข้องนิดหน่อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอฟ ซี แฟนคลับของศิลปินแต่ละท่านนะครับที่ฟังอยู่เนี่ยเสนอรายชื่อใครเข้าไปแล้วบ้าง แล้วตอนนี้ยังเข้าเว็บไซต์ของทางไทยรัฐนะครับ ที่เป็นหน้าของไทยรัฐโพลเสนอรายชื่อเนี่ยเข้ากันได้ไหม มีปัญหาเหมือนบ่าวโจ้ไหม ลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะเนาะพิมพ์เข้ามาหน่อยนะ แล้วเสนอรายชื่อกันเข้าไป ใครเข้าไปบ้าง อืม ผมคิดว่าเนี่ยแหละสี่ท่านเนี้ยไม่ไม่น่าไม่น่ามีปัญหานะ ยังไงได้เข้าชิงแน่นอน คิดว่าเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องยูริโตเกียวมิวสิกแล้วก็น้องไรอัลกาจบัณฑิต น้องต้นข้าวสุปรียา ตอนนี้คือโห เห็นด้วยพลังความรักของ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เสนอรายชื่อเข้าไป เป็นรางวัลที่สุดแห่งปีเหมือนกันนะครับ รางวัลนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หลังจากเสนอรายชื่อแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปของเขาจะเป็นการโหวตไหมหรือยังไง เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันอีกทีแล้วกันเนาะตอนนี้คือ ตอนนี้คืองงแค่ว่าเข้าไปหน้าเสนอรายชื่อไม่ได้อะยังไงก็ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับของศิลปินแต่ละท่านอะคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่า ใช้งานอยู่ที่ไหนเสนอรายชื่อใครเข้าไปบ้าง แล้วตอนนี้เข้าเว็บไซต์ได้ไหม อ่ะสำหรับวันนี้นะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ